เสียงฟ้าดังลั่นแผ่นดินไหวสั่นสะเทือนสถานหัวใจ โบยบินจากบ้านมาไกล เพียงหวังตั้งใจอยากห่างอยากได้อยากมี ลีอยู่ในเคหา ได้
อิสราเอลมี Temple Mount อยู่เยรูซาเล็ม ฮารัมมันชาริฟอยู่เยรูซาเล็ม ต่างอ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของไม่อาจร้องดองต้องทำสงคราม
ไม่ได้นอนเลยแต่ละวันนี่ โอ้ยมาหนักแท้วะ อาราเบ้ โอ้
עוד נסעת עם האוטו, הבלה.
โอ้ตกตกตก ตก
אפרים, ממתי אתה פה? עכשיו. אמרו עשר דקה.
เห็นหรือไม่
เฮ้ยทำไมเราไม่เข้าบังเกอร์ล่ะลีมันใกล้มากเลยนะเธอ ไม่ไม่ไม่กำลังจะไป นี่เห็นป่ะเห็นป่ะไม่ลอกแล้ว อยู่ที่อิสราเอลเด้อตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ย go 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 ไปนะนะ go go go
บอล บอลบอลมาบอล เอาเอา เป็นยังคือว่าสกัดถามเนี่ย
พูดมาอีกแล้วพูดพูดมาอีกแล้วพูดพูดพูด
เอาคือหลายแถวทั่วแถว
มาแล้วอุ้ยมาหมดแล้วพูด
หลายลูกหลายลูกหลายลูก หลายลูกหลายลูก มาได้ ว่าสกัดพร้อมนะ บอกเลย
ย้อนบ้านผู้บ้านประมาณ
แม่นาย บอกบอลโทรมาวะ เอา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 
หัวกับผมมีว่าเห็นปะ
ประชุมใหญ่เตรียมรับมืออิหร่านตอบโต้อิสราเอลกลับนะครับ ก็เมื่อเช้านี้นะครับนายจ้างให้เรียกประชุมนะครับอย่าเพิ่งลงงานพาไปดูบังเกอร์ พาไปดูที่หลบภัยบอกวิธีนะครับ บอกวิธีการหมอบการอะไรนะครับ แล้วก็อิหร่านจะโจมตีเข้ามาแน่นอนนะครับ เพราะว่าอิสราเอลโจมตีอิหร่านเมื่อตีสามณเวลาอิสราเอลนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ ก็คาดว่าอิหร่านจะยิงมา แต่ไม่รู้ว่าตอนไหนแต่ยิงมาแน่ๆนะครับ แล้วก็จะเยอะกว่าครั้งที่แล้วนะครับ มากกว่า สองร้อย ลูกแน่นอนนะครับ ก็ให้คนไทยที่นี่เตรียมรับมือนะครับ ก็เดี๋ยวมาฟังอ่า คำอธิบายจากนายจ้างนะครับ เขาจะให้มีแนวทางปฏิบัติยังไงก็โอเคครับไปฟังกันเลยครับผม
Iran uh, start fight.
Yes.
Maybe uh, today Iran sent bomb to Israel.
อืม yes.
Uh, because it's very very far. Uh, Israel don't know they send to Beersheba, Tel Aviv.
ผู้ใดไปเฮ็ดคำใหม่ถ้ามันบ่ฮู้ตอนเมื่อคืนนี่มันยิงอิสราเอลยิงมันบ่แต่ว่ามันว่ายิงกลับขึ้นมาบ่ฮู้ว่ายิงตอนใด ผู้ใดไปค้ำใหม่ ถ้ามัน alarm ขึ้น แล้วแน่นสิบอกว่าเข้าไปในห้อง เข้าไปในห้องห้ามออกมา จนว่าบ่แน่นโทรบอกมันมีห้องมันบ่ค้ำใหม่
มีคำใหม่มีห้องหลบภัย
พอตื่นหนึงก็ได้จนว่าบอกแน่นบอกพุ่นละว่ามันเบิดแล้วค่อยออกมา
ประชุมครับตอนนี้ประชุมใหญ่เลยครับ
ตอนมันยิงมาตอนอิหร่านยิงมา ให้ทุกคนวิ่งเข้าห้องห้องเฮาเด้ ห้องทาจนว่าบ่แม่นบ่แม่นย่างไปได้แล่นเฝ้าไป เข้าไปอยู่ในห้อง
ไม่มีหลุม มีหรอก โชคดีก็โชคดีไปอ่ะ
เอาเดี๋ยว แต่อยู่ข้างนอกให้นอนลงกับพื้นเด้อ แต่ว่าเราสิบ่ไปพาไปเบิ่งห้องไอ้ ห้องนิรภัย คนที่ว่าเฮ็ดอยู่ข้างล่างนี่ ผมเฮ็ดมา
ตอนนี้กำลังเดินไปดูห้องหลบภัยนะครับนายจ้างพาพาไปดูนะครับ ตอนนี้ก็ประชุมใหญ่เลยครับ
โอ้ส่งผมเลย
ไม่รู้คนมาจากไหนครับ ดูกับคนเยอะนะครับเป็นคนไทยด้วยกันนะครับนี่ เมืองสิไปไสนอครับ เมืองพุนคนยังไม่ได้เบิดอยู่
คนนาที่เอาไปขุดมันนี่
คุณ คนกับพ่อลอยครับอยู่นี่ครับ ไปดูห้องหลบภัยครับ วันนี้ประชุมใหญ่เลยนะครับ ผม ก็ รอติดตามสถานการณ์ต่อไปครับ คาดว่าอิหร่านจะเอาคืนในวันวันนี้แหละ แต่ไม่รู้เวลาไหนนายจ้างบอก ถ้าได้ยินเสียงไซเรนให้หาที่หลบเลย แต่ถ้าอยู่ใกล้ห้องหลบภัยให้เข้าห้องหลบภัยเลยนะครับ
ไปดูหลุมอะไร
เฮ้ย
วันไหนที่พาไปดูหลุม
มึง
ไปเลือกหลุม
มึงบอกเมียกับลูกมึงยัง
บอกแล้ว
เออทำใจครับ
เออ เงินที่หาไว้ใส่ก็พอไม่ไปโลดเด้อ
กันนั่นแหละครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ยังเชื่อมั่นในระบบป้องกันภัยของอิสราเอลอยู่นะครับ ก็ยังเชื่อมั่นอยู่นะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนครับ อัปเดตไปเรื่อยๆครับคุณครับคนไทยอู้พี่ลายแต่ว่า มาไล่ขนาดพูดเรื่องกูก็มี
มาเด้อครับพี่น้องโอ้เงินหลายหลาย
เบิ้งครับ
เรียกหลุม
นะครับ มันสงครามมันได้ข้ามขั้นไปแล้วครับ ตอนนี้มันไม่ใช่ฮิบอลเลาะห์มันไม่ใช่ฮามาสมันไม่ใช่ฮูตีแล้วครับ มันไปเอากับอิหร่านแล้วครับ ตัวแบ็กใหญ่แล้วครับ ตอนนี้เมื่อคืนนี้ไปโจมตีโรงงานนิวเคลียร์นะครับ ก็คาดว่าจะยิงเข้ามาหกร้อยลูกครับวันนี้
หนักเลยบ่
หนักเลยครับ เมื่อก่อนยิงเข้ามาสองร้อยลูกแบบน้ำจิ้มครับ แต่ทุกแต่วันนี้น่าจะหกร้อยลูกครับ
เป็นยังคือคือบ่ยิงกัน
ก็โอเคครับผม อัปเดตสถานการณ์ประมาณนี้ครับผม ติดตามตอนต่อไปครับ ไปดูห้องหลบภัยก่อนครับ
แม่ไปแม่ แล้วกำลังกินเขาครับ ไปแม่กำลังกินเขากันอยู่เนี่ย นู่นไม่แล้วครับนู่น ไม่แล้วโอ้โหเต็มเลยครับนู่น นู่นนู่นนู่น มาอยู่แล้วครับ พี่น้องเอ้ย ฮะ โอ้พี่น้องเอ้ยอยู่ประตูแล้วครับ โอ้ยมาหลายแล้วครับพี่น้องแรงแล้วครับ กำลังกินเขาครับเนี่ย แรงแล้วมาอยู่แล้ว เออผ่านมาย่างกันอยู่นั่นเด้อ กูไปแล้วคนแรกเลย อย่าโมเอ้ยไปลูกหลานเลยเด้อ หากินเขาเลย ไปไหมมานี่ โอ้ ตายตายตาย มีมาแต่ก็กระเป๋าตังค์กับพาสปอร์ต สายชาร์จ โอ้ วิ่งสองรอบเลยดิโอ้ยเบิ่งเลยครับดู เฮ้
โอ้ไม่โกยังข้างเล่น
โอ้ลงแล้วครับดู
ลงแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ย ตายตายตาย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อย่าโม พระพุทธพระเจ้าประสงค์ให้ อยู่รอดปลอดภัยเด้อ คนไทยทุกคนเลย โอ้ ตาย เล่นไปบังเกอร์ครับเนี่ยตอนนี้ครับ นู่นครับนู่น ไม่นู่นนู่น อันนี้อาจจะเป็นลูกสกัดครับ โคตรต่ำเลยนี่ เกมไม่เกมเกม นี่ครับโรงงานครับรถนายจ้าง นี่ครับบังเกอร์หน่อยๆนี่ครับ แม่กำลังกินเขาวอยู่ โอ้
ไอ้ไอ้ไอ้
ตาย
ไอ้จะเป็นยังไงไอ้
โอ้เมื่อย
โอ้ห้องน้ำอยู่อยู่อยู่หอกระเต็มเลยมันเยอะอยู่พี่
เมื่อส่งเราไม่ได้นอนแล้วครับเนี่ยตึ้มตั้มเลยครับได้ยินไหมครับเสียงระเบิดเลย นะ
โอ้
โอ้ ใกล้เนี่ย บ้านนายจ้างก็อยู่ข้างหลังครับบ้านนายจ้าง เมื่อกี้เสียงไฟเล่นดัง โอ้ วันนี้ไม่ได้นอนนะครับพี่น้องเอ้ยบางทรงเลยเนี่ย พวกที่เหลือก็ยังออกมาเลยเนี่ย
เขาบอกว่าระวังเด้ออย่าไล่สดดิ
ฮะ
อย่าไปไล่สด
บ่อันนี้ถ่ายวิดีโอซื่อๆ โอ้ไปเป็นไหลสดเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย สามเลยครับ เมื่อยครับ กินข้าวเลยประมาณสองคำหนึ่งแล้วข้าวเหนียวเนาะ ไฟเล่นคือเสียงไฟเล่นดังเนาะเลียนออกมาเลยพวกผมเนี่ย
พี่คุยกับใคร
ผมอยู่โรงงานอันนี้ถ่ายคลิปอยู่ครับ
อ๋อโอเคครับ
ถ่ายคลิปครับนี่ครับทีมงาน
ก็ไม่นัดอ่ะ
เบิ้งครับนี่ห้อง พักน้อยๆเออไม่แม่นห้องพักครับที่หลบภัย หลุมหลบภัยน้อยๆครับเนี่ย น้อยๆครับ มากันหนูเบิดเลยเนี่ยห้าสิบคนเนี่ย ที่เหลืออยู่ใต้ไอ้ไอ้นั่นหมดครับใต้ อังกฤษ ใต้รถไถ ผมอยู่แล้วใต้รถไถเนาะเรียนมาเลยแล้ว อันนี้คือโรงงานครับรถโรงงานครับรถนายจ้าง
โอ้ลืมลืมลืมกด
ครับ อันนี้อันนี้อันนี้หน่วยอันนี้หน่วยซิ่วครับนี่ขี่จักรยานไฟฟ้าครับหน่วยซิ่ว ทำเลยครับ
มาแล้วมา
นั่นนั่นยังลงอยู่ป่ะ นี่นี่นี่ตามๆนี่ โอ้กระจายเลยกระจายเลย โอ้อย่าว่าเด้อพุ่นอ่ะ พุ่นอ่ะ เราเรา หน้าลงนั่นมันนี่ดีหลายเด้อพุ่น
เอิ้นสั่งฟ้า บอกว่า คิดฮอดหลายเด้อ
เรียบร้อย แม่งเอ้ยต้องมาเจออย่างแบบนี้วะ นะเบิ้มลงนี่นี่ลงนี่นี่ เรียบร้อย เรียบร้อยสกัด มา อยู่อยู่
สองลงนี่ก็ลงนี่นี่
ลงลงลงอันนี้ก็ลงนี่ไอ้นี่ แม่เอ้ยข้ามหัวข้ามเอวเลยว่าคุณจะลุกแล้วค่อย โอ้ ลงนี่นี่ไกลๆเลยนี่นี่ ไม่ใช่ไกลเลยนี่ ได้บ่ ผู้ตัวผู้ก็มาเต็มเลยนะ แม่เอ้ยคือหลายเลยวะ บ่อยู่วะ ลงมาได้แม่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ผู้ มาอีพุ่นน่ะ โอ้ คักละกู โอ้ โอ้ มา ดอกนี้เสือ
โอ้ยพ่ออีเมียเอ้ย ปู่ย่าตา รักสมรักษาลูกหลานเนี่ยเด้อมันเป็นตาญาติแท้ ตากูแน่สัว โอ้ยกูบ่เคยพบเคยพอเกิดมา โอ้ยถากูเนี่ย